สวัสดีครับทุกท่านครับในเช้าวันนี้นะครับ สิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ก็คือว่าเวลาที่พระเจ้าได้เลือกผู้นำ พระเจ้าไม่ได้ดูที่รูปร่างภายนอกแต่พระองค์ทอดพระเนตรเข้าไปที่จิตใจและตัวตนภายในของเขา นั่นคือหลักการ แรกเริ่มเป็นหลักการมูลฐานที่พระเจ้าได้ตั้งไว้ ในวันนี้นะครับผมอยากจะนำเราเข้ามาถึง เรื่องที่สำคัญ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพวกเราทั้งหลายทุกคนครับไม่ว่าเราจะเป็นใครเราเป็นผู้นำในทุกๆระดับ ถ้าถามว่าทำไมเราเป็นผู้นำในทุกๆระดับ คำตอบก็คือว่าถ้า ท่านใดก็ตามหรือใครก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นมีอิทธิพลหรือส่งผลบางสิ่งบางอย่างกับชีวิตของใครบางคน เรากำลังเป็นผู้นำแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือว่า แน่นอนทุกคนมีอิทธิพลต่อคนรอบข้าง ทุกคนมีอิทธิพลต่อครอบครัวของเราทุกท่านพวกเราแต่ละคนมีอิทธิพลต่อสังคมต่ออะไร ไม่มากก็น้อยไม่ทางตรงก็ทางอ้อม นะครับ ผมอยากยกตัวอย่างว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับคนที่อยู่ในครอบครัวของเราเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะมีอิทธิพลต่อเขาได้ในแง่ของการเป็นผู้นำในแง่ของเชิงบวก แน่นอนครับเราจะต้องรับทราบรับรู้เกี่ยวกับ five levels of leadership ของ จอห์น แม็กซ์เวลล์ในวันนี้ ครับ มีห้าระดับนะครับ ห้าระดับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าพี่น้องตามไม่ทันนะครับไปดูใน Google ได้นะครับ แต่ว่าผมจะ สรุปว่าสิ่งเหล่านี้เกี่ยวข้องกับพันธกิจของพระเจ้าได้ยังไง นะครับจอห์น แม็กซ์เวลล์เนี่ยเขาเป็นคริสเตียนนะครับและเขาเขียนในลักษณะของ leadership development หรือการพัฒนาศักยภาพของความเป็นผู้นำทุกๆระดับ นะครับอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วถ้าใครก็ตามที่รู้สึกว่าเรามีอิทธิพลต่อคนอื่นเราส่งผลบางสิ่งบางอย่างต่อชีวิตของคนอื่นเราเป็นผู้นำแล้ว ระดับแรกนะครับเขาใช้ ห้า พี ด้วยกันนะครับท่านดูนะครับ position permission production people development และก็ pinnacle ห้า พี ตรงนี้นะครับเป็น หลักกิโลเมตรที่เราจะต้องเดินไป นะครับเราต้องไต่ขึ้นไปให้ได้นะครับว่าเราเป็นผู้นำลำดับไหนการที่มีมาตรวัดตัวนี้ทำให้เรารู้ว่าเราอยู่ตรงไหนและเราจะพัฒนาจากหนึ่งไปสอง สองไปสาม สามไปสี่ สี่ไปห้าได้อย่างไร ระดับที่หนึ่งครับเป็นผู้นำที่ได้มาจากตำแหน่งหรือ position position นี้หมายถึงอะไรครับหมายถึงมีคนบางคนแต่งตั้งเราใครก็ได้นะครับ อาจจะเป็นผู้ที่อยู่ เหนือเรานะครับผู้บังคับบัญชาเราก็แต่งตั้งเรานะการเลื่อนตำแหน่งนี้ก็เป็นการที่ได้มาซึ่งสภาวะการเป็นผู้นำนะแต่ตำแหน่งเนี่ยนะที่เรียกว่า position เนี่ย นะคนอื่นเน่ยเขาเคารพหรือเขานับถือคุณ นะครับเพราะคุณมีตำแหน่ง นะพอเกษียณไปปุ๊บเนี่ยคุณไม่มีตำแหน่งเห็นไหมครับนะ สีต่างๆเนี่ยพอเกษียณไปปุ๊บเนี่ยเป็นไงครับหรือลงจากตำแหน่ง เป็นไงครับไม่มีใครขับรถให้แล้วไม่มีใครรู้จักเขาแล้วเดินเข้าไปธรรมดาก็อาจจะมีคนยกมือไหว้บ้างถ้าคุณเป็นคนที่คุ้นหน้าคุ้นตาในสื่อ นั่นคือ ผู้นำที่ได้มาจากการเลื่อนเลื่อนตำแหน่ง เพราะฉะนั้น ถามว่าในผู้นำระดับนี้นะครับ มัน คนเหล่านี้เขาไม่ได้เชี่ยวชาญในการที่จะมีอิทธิพลต่อชีวิตของคนอื่น ในแง่ของความดีงามคุณธรรมทั้งหลายแต่เขามีอิทธิพลต่อชีวิตคนในแง่ของอิทธิพลเรื่องตำแหน่งเพราะว่าคุณเป็นเจ้านายเขา นะครับจึงถือว่าในระดับนี้ต่ำที่สุดครับเพราะว่านี่คือสิทธิอำนาจหรือ authority ที่ได้มาจากตำแหน่งถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่ต่ำที่สุด เสียน่าเสียดายนะครับคนบางคนเนี่ยหรือมีผู้นำบางคนเนี่ยเขา ก็ติดอยู่กับเลเวลนี้ตลอดไปเพราะเขา เพราะเขายึดมั่นในระเบียบเขายึดมั่นในกฎเกณฑ์ต่างๆเขายึดมั่นในนโยบายเขายึดมั่นในเอ่อ regulations ก็คือกฎระเบียบต่างๆขององค์การนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ใช้ระเบียบเนี่ยมาครอบคนใช้ระเบียบที่จะมาควบคุมคนเพราะว่าท่านเป็นผู้นำที่มีตำแหน่ง ระดับที่สองครับ ระดับที่สองนี่คือเป็นผู้นำที่เกิดจากการเลือกสรรขึ้นมาโดยการเลือกตั้งและแต่งตั้งขึ้นมานะครับการเลือกตั้งและแต่งตั้งขึ้นมาเนี่ยมีสองอย่างนะครับคือเลือกตั้งมาจากเบื้องบนนะมีคณะกรรมการก็เลือกนะ นะและเขาก็ดำรงตำแหน่งนี้ แล้วเมื่อเลือกเสร็จแล้วก็แต่งตั้งนะครับให้เป็นผู้นำ นะไม่ว่าในทุกระดับไหนก็ตามนะฮะ ซึ่งตรงนี้ครับเชื่อมโยงกับความสัมพันธ์ ถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับกับผู้ที่แต่งตั้งเรา นะเราก็ได้ใจเขา นะเราก็ได้ใจเขา แต่เมื่อเราได้ใจเขาเนี่ย นั่นแสดงว่าเรามีอิทธิพล ในแง่ของความสัมพันธ์นะซึ่ง มันอยู่ เกินเลเวลหนึ่งมาแล้วนะ พอเข้ามาเลเวลสองเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่า เขา คนคนนี้มีความสัมพันธ์กับคนอื่นที่ดีมาก เขารู้เรื่องมนุษยสัมพันธ์ดีเขารู้เรื่องจะทำไงให้คนพึงพอใจ นะครับเขาอยู่ในตำแหน่งนี้ได้โดยสิทธิอำนาจหรือ authority ที่ได้รับมาถูกเลือกขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ไว้ใจเขานะครับแล้วก็ยอมให้เขาได้มีโอกาสนำ นะฮะ พี่น้องลองไถกลับไปดูในครอบครัวของเรานะครับในครอบครัวของเราเนี่ยคนที่เป็นสามีนะครับก็จะมีเลเวลหนึ่งนะครับนะฮะเลเวลสองไปพร้อมๆกันนะครับ แต่ว่าเราจะไต่ไปที่เลเวลสามเนี่ยยากนิดหนึ่งเพราะว่าเลเวลสองเนี่ยนะครับก็คือ ชีวิตของวิชาชีพของเรา นะครับที่เราจะต้องส่งเสริมซึ่งกันและกันและในหมู่พวกเราก็จะมีคนที่เป็นหัวหน้าคนที่เป็นคนที่ดูแลคนอื่นได้นะครับ ระดับที่สาม ระดับที่สามก็คือว่าเป็นผู้นำที่ก่อเกิดผลลัพธ์นะ เอาตัว เค พี ไอ เนี่ยมาวัดเขาเนี่ยเขาจะมีผลลัพธ์ที่ดีมากเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าจริงๆแล้วชีวิตของเขาเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่สร้างผลิตภาพ และสร้างความสำเร็จเพราะฉะนั้นคนก็จะตามเขาเพราะอะไรครับเพราะว่าใครเขาอยู่ในทีมเดียวกันกับเขาเนี่ยนะครับเขาก็จะไป แล้วก็ไปถึงความสำเร็จเป็นทีม จากหนึ่งไปสองนะครับ สองนี่เริ่มเกิดเป็นทีมเวิร์กนะครับจากสองเนี่ยจะพาไปสามเนี่ยก็คือทีมนั้นจะเปิดประสบความสำเร็จ เมื่อทีมนั้นเข้าสู่การแข่งขันเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับทีมนั้นจะเกิดความสำเร็จทันทีเพราะฉะนั้นนี่คือ production นี่คือ result based management ก็คือผู้นำที่เน้นเรื่อง production นำทีมงานของเขาไปสู่ความสำเร็จแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมีคนพูดอย่างนี้ครับว่าการนำคนไปสู่ความสำเร็จนั้นเป็นเรื่องที่สุดยอดเพราะอะไรครับ เพราะว่า ในชีวิตของคนเนี่ย ทุกคนเลยอยากจะประสบความสำเร็จในวิชาชีพของตัวเองทั้งทั้งทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น ในเรื่องของผลลัพธ์นี้ นะครับจะมีคนตามท่านมากมายถ้าท่านเป็น ผู้นำระดับนี้ นำองค์กรไปสู่ความสำเร็จนำนำทีมงานนะครับนำแผนกของเรานำชั้นของเราไปสู่ความสำเร็จได้ ก็จะมีคนตามเรา นะครับ อันนี้คือหนึ่ง สอง สามปกติแล้วนะครับคนที่มีความสามารถคนที่มีศักยภาพคนที่ขยันขันแข็งเนี่ยสามารถเป็นได้ระดับหนึ่ง สอง สาม นะครับแต่ระดับที่สี่ที่ห้าที่ผมจะพูดต่อไปนี้ พี่น้องครับมีความสำคัญมาก เพราะว่าเป็นระดับที่พระคัมภีร์ได้เขียนไว้ครับ พระคัมภีร์เขียน พระเยซูตรัสในพระบัญชาของพระองค์ว่า จงนำคนทุกคนนะครับที่มาติดตามพระเยซู นะฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีทรงมอบไว้กับเราแล้ว ท่านทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรา อันนี้คือผู้นำระดับที่สี่ พระเยซูพระองค์ต้องการให้เราเป็นผู้นำระดับที่สี่เพราะว่าเป็นผู้นำระดับที่สี่นั้นเป็นผู้นำที่สร้างคนอื่นครับ เป็นผู้นำที่พัฒนากรพัฒนาบุคลากรเป็นผู้นำที่ให้บุคลากรของฉันของทีมของเราเนี่ยสร้างผลงานของตัวเองได้ และนั่นคือการสร้างสาวกครับ พระคัมภีร์พระเยซูให้สาวกของพระองค์ที่พระเยซูสร้างขึ้นมาด้วยด้วยมือของพระองค์เองเนี่ยออกไปและไปสร้างสาวก นั่นหมายความว่านอกจากสร้างผลผลิต นอกจากสร้างผลิตภาพแล้วนอกจากสร้างความสำเร็จแล้วเขายังต้องสร้างคนด้วย และนี่คือผู้นำที่จะต้องสร้างคนเพราะว่าเขาจะสามารถพัฒนาบุคลากรทีมงานของเขาเนี่ยให้ก้าวสูงขึ้นไปให้ก้าวสูงไปตามศักยภาพของแต่ละคนนั่นเป็นผู้นำที่มองคนออกมองลูกน้องตัวเองออกมองผู้ติดตามของตัวเองออกแล้วก็รู้จักสาวกของตัวเอง ท่านหลายครับสิ่งที่สำคัญในเลเวลนี้ ก็คือว่า ถ้าหากว่าเราเป็นผู้นำที่ดีนะครับ เราจะต้องยอมรับ การ พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ที่เกิดขึ้นในตัวเราเอง การเสริมสร้างให้เราเป็นผู้นำระดับที่สี่นั้นก็คือว่าเราต้องใจกว้าง ใจกว้างที่จะเปิดรับบางสิ่งบางอย่างที่เป็นของใหม่ๆเข้ามาเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองแล้วเปลี่ยนมุมมองของเรานะครับในการพัฒนา เพื่อนร่วมงานของเราทีมงานของเราและนี่คือระดับที่สี่ของเอ่อการเป็นผู้นำนี้ นะครับ ผมติดใจคำว่า reproduction เป็นผู้นำที่สืบทอดเผ่าพันธุ์นะครับ เผ่าพันธุ์ของ ผู้นำ เพราะฉะนั้นเนี่ยในชีวิตของพวกเราทั้งหลายทุกคนนะครับ ในครอบครัวของเราเนี่ย คนที่จะสืบทอดเผ่าพันธุ์ของเราก็คือลูกใช่ไหมครับ ในทีมงานของเราเนี่ย คนที่จะสืบทอดเผ่าพันธุ์ สภาวะผู้นำของเราก็คือเพื่อนร่วมงานน้องๆของเรา เพราะฉะนั้นนี่ถามว่า successor หรือผู้สืบทอดอำนาจผู้ที่อยู่ในตำแหน่ง หลังจากท่าน คือใคร เราจะต้องพูดชัดเจนได้ว่าเป็นคนนี้เป็นคนนี้ นั่นคือผู้นำระดับที่สี่ครับ นะครับต่อไปครับเป็นผู้นำระดับที่ห้าก่อนที่ผมจะพูดถึงผู้นำระดับที่ห้า เราจะเห็นว่าในพระคัมภีร์นั้นพระเยซูนั้นพระองค์ทรงเป็นผู้นำระดับที่ห้าเป็นระดับที่สูงที่สุด เป็นผู้นำระดับเรียกว่าสร้างตำนานระดับท็อปสุดยอดภาษาอังกฤษใช้ว่า pinnacle ตัว P นะฮะ pinnacle นั่นหมายความว่าการที่คนคนหนึ่งนะครับจะไปถึงระดับนี้ได้เนี่ย นะครับเขาต้องปฏิเสธตัวเอง เขาต้องรู้จักตัวเอง และเขายังสามารถทำบางสิ่งบางอย่างให้กับคนอื่นๆได้ นะครับในเลเวลหนึ่ง สอง สามไต่มาที่เลเวลสี่และเข้าถึงจะมาถึงเลเวลที่ห้าพระเยซูพระองค์ทรงเป็นตัวอย่างที่ดี เพราะว่านอกจากพระองค์จะทรงนำด้วยคำสอน พระองค์ยังทรงนำด้วยชีวิตและชีวิตของพระเยซูนั้นไม่ใช่เป็นชีวิตธรรมดาธรรมดาแต่เป็นชีวิตที่เสียสละเป็นชีวิตที่เป็นแบบอย่างให้กับสาวกได้เห็นและในที่สุดเนี่ยพระเยซูได้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเนี่ยเป็นสุดยอดแห่งการเสียสละ ที่แสดงถึงความรักที่มีต่อสาวกมีต่อเพื่อนมนุษย์มีต่อมนุษยชาติมีต่อโลกทั้งใบ ตรงนี้นี่เองเนี่ยเราจะเห็นว่าพระเยซูเป็นตัวอย่างของ เลเวลหรือระดับนี้นะครับเพราะว่าระดับนี้เขาเรียกว่า pinnacle นะ pinnacle leadership เป็นระดับที่ สร้างตำนาน เป็นระดับที่ส่งต่อ มรดก นะครับผู้นำที่ส่งต่อมรดกเนี่ยก็คือผู้นำที่ทำความดีสะสมไว้ นะครับ เป็นผู้นำที่ สร้างอะไรบางสิ่งเรียบร้อยแล้ว นะแล้วก็เชิญอีกเลเวลหนึ่งหรือเชิญรุ่นต่อไปเนี่ยเข้าเข้ามาเพื่อที่จะพัฒนาต่อยอดขึ้นไป เพราะฉะนั้นผู้นำระดับนี้จะได้รับการนับถือสูงสุด พระเยซูทรงเป็นตัวอย่างที่ดีพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ไม้กางเขนพระองค์ทรงเสียสละชีวิตของพระองค์เอง แล้วพี่น้องจะเห็นนะครับเมื่อเราอ่านประวัติศาสตร์ของคริสตจักรเนี่ย สาวกของพระเยซูเนี่ยนะครับสิบสองคนนะ ไม่ได้ตายดีทั้งนั้นเลยนะ ตายไม่ดีนะในสายตาของมนุษย์เพราะอะไรเพราะถูกฆ่าตายถูกประหารนะครับมีอยู่คนเดียวท่านที่แก่ตาย แต่ทุกคนนั้นล้วนแล้วแต่เลียนแบบพระอาจารย์ของพวกเขาทั้งสิ้นเลยก็คือพระเยซูคริสต์ ในการเสียสละในการมีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่นในการที่จะให้ความรักแบ่งปันกับคนอื่นฉะนั้นตรงนี้ครับจึงเป็นตำนานและ เป็นการรับมรดกจากผู้นำสูงสุดของเรา เพราะฉะนั้นการที่คนคนหนึ่งจะมาถึงระดับที่ห้าได้ สิ่งที่สำคัญคืออะไรครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเขาจะต้องรู้จักตัวเอง เขาต้องปฏิเสธตัวเองได้และเขาจะต้องสามารถที่จะให้ออกไปได้เพื่อที่เขาจะได้รับกลับมาผู้นำระดับนี้นะครับประสบความสำเร็จจาก น้องๆในทีมของเขา เพราะทุกคนเนี่ย ร่วมมือร่วมแรงอุทิศตัวเองเสียสละตัวเองเพื่อองค์กรเพื่องาน และก็เพื่อ ผู้นำระดับนี้ครับ ฉะนั้นจริงๆแล้วผมอยากจะหนุนใจนะครับว่า ตัวเราเองนะครับเราจะต้องกลับมาถึงจุดที่สำคัญที่สุดก็คือว่า จาก จอห์นแม็กซ์เวลล์เนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่จำเป็นสำหรับการที่ผู้นำจะต้องรับทราบ ก็คือตัวเขาตัวผู้นำนั้นอยู่ในระดับไหน นะครับ แล้วถ้าท่านจะทราบความเป็นจริงท่านก็ลองถามทีมงานของท่านดู นะครับว่า ทีมงานจ๋าทีมงานเอ๋ยนะครับ นะ ท่านคิดว่า ผมอยู่ในระดับไหน ผมควรจะปรับปรุงอะไร นี่การเปิดใจเข้าสู่เลเวลที่สามเลเวลที่สี่ขอโทษนะเลเวลที่สี่เลเวลที่ห้า นั่นคือสิ่งที่พระเยซูสะท้อนออกมาจากชีวิตของพระองค์เอง ฉะนั้น อย่าลืมนะครับว่าหนึ่ง สอง สามเนี่ยเราสามารถที่จะหลอกได้ เราสามารถที่จะเสแสร้งได้เราสามารถที่ทำได้ พี่น้องสังเกตดูนะครับจากเหตุการณ์การเมืองในบ้านเราที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ นะครับในวงการสี ใช่ไหมครับเราเห็นหลายสิ่งหลายอย่างเลยที่จริงๆแล้วเนี่ยการเป็นผู้นำระดับนั้นเนี่ยนะครับควรจะทำอะไรที่ดีกว่านี้หรือเปล่า หรือทำได้แค่นี้ การให้การยอมรับจากลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาควรจะเป็นไปอย่างไรแบบไหน นั่นคือสิ่งที่น่าสนใจมาก เมื่อผมได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับ ครอบครัว นะครับใน องค์กรของเรา เห็นบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับองคาพยพของประเทศชาติบ้านเมืองของเรา มันมีความแตกต่างกัน เพราะว่าเราเป็นคริสเตียนเราเป็นลูกของพระเจ้า นะครับเราสามารถที่จะไต่เต้าขึ้นไปถึงระดับสี่ระดับห้าได้ครับ และการที่จะขึ้นไปถึงระดับสี่ระดับห้านั้นก็คือเรามีพระเยซูเป็นตัวอย่างที่ดีของเรา เราสามารถที่จะขอ ขอพระเจ้าประทานผู้นำระดับนี้กับเราและขอให้เราจะเป็นผู้นำที่สามารถพัฒนาขึ้นไปขึ้นไปถึงระดับสี่และระดับห้าในที่สุดได้ จึงขอเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับขอร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ในเช้าวันนี้ที่พวกข้าทั้งหลายได้เรียนรู้ถึงผู้นำห้าระดับ และได้เรียนรู้ว่าพระเยซูเองนั้นพระองค์ทรงเป็นผู้นำระดับที่ห้าสูงที่สุดซึ่งเป็นระดับตำนานเป็นระดับที่ทั้งหลายได้รับมรดกตกทอดที่มาจากพระเจ้า ไม่เพียงแต่พระมหาบัญชาเท่านั้นแต่จิตวิญญาณชีวิตนิรันดร์ตลอดจนบำเหน็จมรดกมากมายบนสวรรคสถานที่พระเจ้าเตรียมให้กับข้าพงทั้งหลาย ขอให้ข้าพงหลายที่จะสัตย์ซื่อในการรับใช้พระเจ้าสามารถที่จะเป็นผู้นำในทุกๆระดับ ตั้งแต่เริ่มต้นการเป็นผู้นำตัวเอง การเป็นผู้นำของครอบครัวการเป็นผู้นำของ องค์กร สถานที่ทำงานของเราแผนกของเรา ฝ่ายของเรา ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาประทานสติปัญญาประทานความรู้ความสามารถความอดทน ตลอดจนความภาคเพียรพยายามให้กับข้าพงหลายด้วยเถิดในการทำงานรับใช้พระเจ้าในแต่ละวันขอการอวยพรของพระองค์อยู่เหนือชีวิตของข้าพงหลายในด้านสุขภาพ ทั้งครอบครัวทั้งหน้าที่การงานตลอดไปกราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าเป็นความรักพระจากใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชนพ้นราคี อา เมน ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับสวัสดีครับ